เจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกอาจจะเป็นภาวะนี้ก็ได้นะคะ หลายคนมีอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกแล้วเป็นไงล่ะคะ รู้สึกไหมอึดอัดมากเลย ไม่รู้เป็นโรคอะไรวันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้ว มาฟังพร้อมกับพี่ปลาเลยนะคะ อาการผิดปกติที่เรามักพบนะคะ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ เจ็บหน้าอก หายใจไม่ออก เหนื่อยง่าย เวียนหัว มีความเสี่ยงหัวใจวายตายได้ การรักษาโรคหัวใจขาดเลือดทำอย่างไรล่ะพี่ปลา เราสามารถป้องกันได้ไหม โรคหัวใจขาดเลือด หรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด คือความผิดปกติของหัวใจ จากการขาดเลือดไปเลี้ยงหัวใจ จากหลอดเลือดหัวใจถูกปิดกั้น จากคราบพลัคนะคะ จนทำให้กล้ามเนื้อที่หัวใจเสื่อมสภาพและตายลง โรคนี้มักพบในผู้สูงอายุ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบฉับพลัน คือภาวะหัวใจวาย ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคหัวใจได้ค่ะ พี่ปลาคะพี่ปลาคะโอ้โห อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเกิดอาการจะทำไงคะ รีบไปตรวจค่ะไปเช็ค พี่ปลาพูดเสมอว่าเราต้องตรวจสุขภาพอย่างน้อย ปีละครั้ง และถ้ามีอาการผิดปกติอะไรก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ประเภทของโรคหัวใจขาดเลือด สำหรับภาวะหัวใจขาดเลือด สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ ภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ชนิดที่ไม่พบ เอส ที segment elevation พี่ปลาบอกเลยนะคะ อันนี้ที่พูดถึงเราไม่ต้องจำละค่ะ เราก็ฟังบางทีแพทย์ก็พูดเราจะได้เข้าใจ และภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันชนิดพบความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ รายละเอียดเป็นไงคะ เดี๋ยวพี่ปลาพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะ หัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ชนิดพบความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจอย่างเฉียบพลัน จนทำให้การทำงานของใจผิดปกติ มีความที่เรียกว่าเกิดอันตรายสูงหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ทำให้หัวใจเนี่ยวายตายได้ค่ะ หรือหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ชนิดที่เราไม่พบ เอส ที segment elevation นะคะ ก็เกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจติดต่อกันนานเกิน สามสิบ นาที ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจลักษณะอาการไม่รุนแรง เพียงแต่มีภาวะเจ็บหน้าอกเท่านั้นค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ หลายคนมีอาการเจ็บหน้าอกแต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ก็ไม่ได้รักษาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เชื่อไหมคะ เมื่ออาการรุนแรงมากขึ้นอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นภาวะหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ พี่ปลาพูดเน้นและย้ำเสมอเลย ถ้าเรามีอาการเจ็บหน้าอก โดยเฉพาะที่เราเจ็บหน้าอกมันเหมือนกับช้างมาเหยียบ รู้สึกว่าร่างกายของเราแย่ต้องรีบไปตรวจต้องรีบไปรักษาอย่าปล่อยไว้ แล้วไปที่ไหนแล้วพี่ปลาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก่อนค่ะ ขอให้ส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก่อน เมื่อเขารักษาหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว เราถึงจะนะคะ ส่งต่อถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะรักษา เพราะมันเป็นภาวะที่แทรกซ้อน แต่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราได้ถึงมือแพทย์แล้ว อาการต่างๆก็จะเรียกว่าไงคะ อยู่ในขั้นที่ปลอดภัยมากขึ้น ถึงตอนนี้ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ในเรื่องของโรคหัวใจค่ะ คราวนี้เรามาดูสาเหตุการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ สำหรับสาเหตุของภาวะหัวใจขาดเลือด หรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ก็จะเกิดจากเลือดที่จะไหลเวียนไปยังหัวใจถูกขัดขวาง ทำให้หัวใจไม่ได้รับเลือดและออกซิเจนอย่างเหมาะสม ส่งผลต่อกล้ามเนื้อหัวใจเกิดการขาดเสื่อมสภาพนะคะ หรือหยุดทำงาน ซึ่งสาเหตุของเลือดที่เลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ เกิดจากหลายสาเหตุสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง เกิดจากการสะสมของไขมันนะคะ ไขมันในเลือดทำให้เกิดการตันของหลอดเลือดหัวใจ สอง ภาวะแทรกซ้อนของโรคต่างๆ เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง สาม ภาวะเครียดสะสม สี่ ภาวะหยุดการหายใจ ระหว่างการนอนหลับการนอนกรน ห้า น้ำหนักตัวที่มากกว่าเกณฑ์ปกติ โรคอ้วน หก ความเสื่อมสภาพตามอายุ เจ็ด การรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง และแปด การออกกำลังกายที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยหลายคนนะคะ ยิ่งในภาวะปัจจุบันที่เรียกว่ามีงานรัดตัวในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆ บางคนไม่ได้ออกกำลังกายเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร หลอดเลือดหัวใจหรือสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดร่างกายของเราหัวใจทำงานผิดปกติขึ้น รักตัวเองนะคะ แบ่งเวลาในการที่จะออกกำลังกายบ้าง เรื่องก็การรับประทานอาหาร เป็นสิ่งสำคัญมากที่พี่ปลาอยากจะเตือนและอยากจะบอกนะคะ ร่างกายของคนเราเราต้องรักค่ะ เพราะเมื่อถึงเวลาแล้วสิ่งต่างๆจะไม่สามารถช่วยเราได้เลย เราจะเกิดภาวะอย่างไรคะ เกิดภาวะที่เราเรียกว่า โอ้โห มันแย่ เราต้องดูแลตัวเองมากๆ นี่สำคัญมากๆนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาถึงบอกเรารักตัวเองให้เป็น แชร์ก็คิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราฟังกันต่อเลยนะคะ อาการโรคหัวใจขาดเลือด สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการโรคหัวใจขาดเลือด จะแสดงอาการให้เห็นนะคะ หลายส่วนทั่วร่างกายเช่น เจ็บหน้าอก หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก หายใจลำบาก หัวใจเต้นเร็วมาก วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนเหงื่อออก แต่ร่างกายนี่จะเย็นเหนื่อยมาก ผิดปกติโดยไม่มีสาเหตุ การตรวจวินิจฉัยโรคหัวใจขาดเลือด สำหรับแนวทางการวินิจฉัยโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ แพทย์จะซักประวัติรวมถึงลักษณะของอาการที่อาจแสดงออกมา จากนั้นแพทย์ก็จะทำการตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้านะคะ การตรวจเลือด การใส่สายสวนหลอดเลือดหัวใจ และการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสีความสะท้อนนะคะ หรือเรียกว่า เอโคคาร์ดิโอแกรม คราวนี้โอ้พี่ปลาแล้วก็รักษายังไงล่ะคะ การรักษาเราไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะแพทย์ก็จะมีแนวทางการรักษาที่ชัดเจนว่าจะต้องทำอย่างไร หน้าที่ของเรานะคะ คือเราปฏิบัติตามคำสั่งการรักษาเราดูแลตัวเราเองให้ดีไม่ให้โรคของเราเป็นมากขึ้น แล้วแนวทางการรักษามีอย่างไรตามพี่ปลามาเลยนะคะสำหรับแนวทางการรักษาโรคนี้นะคะ สามารถทำได้ด้วยการดูแลสุขภาพและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำรงชีวิต รวมกับการใช้ยารักษาโรคในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการหนักจำเป็นต้องผ่าตัดหัวใจ สามารถสรุปแนวทางการรักษาโรคหัวใจขาดเลือดได้ดังนี้ หนึ่ง แนวทางการปรับพฤติกรรมนี่สำคัญมากนะคะ คือลดภาวะความเครียดต่างๆ เลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ ควบคุมคอเลสเตอรอลในเลือด ควบคุมระดับความดันโลหิตสูง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และก็ควบคุมน้ำหนักตัวค่ะ สอง การใช้ยารักษาโรค ซึ่งต้องใช้ยาหลายตัวร่วมกัน ซึ่งยาต่างๆที่ใช้รักษาโรคหัวใจขาดเลือดเช่นยาแอสไพรินนะคะ หรือยาละลายลิ่มเลือด ยาต่างๆที่แพทย์สั่ง พี่ปลาบอกเลยนะคะ เราต้องรับประทานแล้วก็ไปตรวจตามนัดทุกครั้งอย่าขาดยา หรือหยุดยาเอง และถ้ามีอาการผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์พิจารณานะคะ ข้อที่สาม การผ่าตัด การผ่าตัดเป็นการรักษาเพื่อช่วยให้เลือดสามารถไหลเวียนเข้าสู่หัวใจได้อย่างเพียงพอ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยการผ่าตัดขยายหลอดเลือดหัวใจ และการผ่าตัดบายพาสหลอดเลือดหัวใจ สำหรับการป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด สำหรับแนวทางการป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด สามารถป้องกันได้จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำรงชีวิต เพื่อให้สุขภาพของหัวใจแข็งแรง โดยแนวทางการป้องกันโรคหัวใจขาดเลือดมีดังนี้ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดหวานจัดและหลีกเลี่ยงอาหารมัน สอง พักผ่อนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย สาม ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ตามมาตรฐาน สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ห้า ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมและสม่ำเสมอ หก ลดภาวะเครียดต่างๆ เจ็ด เลิกสูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ อันนี้เราต้องทำเลยนะคะ เพื่อสุขภาพของเรา และจะทำให้การรักษาได้ผลที่ดีขึ้นเลยค่ะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปากันนะคะ